อันนี้ทายาชาให้ ชาหรือยังครับ ตึงๆแล้วใช่ไหม เพราะว่าพี่จับตรงที่เราเจ็บ รู้สึกว่าไม่ได้บอกว่าเจ็บเหมือนเมื่อกี้ น่าจะชาแล้วล่ะเนาะ
คันคัน คันคัน
คันๆ เดี๋ยวพี่เกาให้แล้วกันนะ
อ่าใช่
<laughs> มันเป็นหนองมานานหรือยังครับ
โอ้ยอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ที่เท้าเรา
ผมไม่รู้ผมมาเรื่อยๆ
อืม
ไม่รู้
นี่ถ้าสังเกตดูตรงนี้ มันจะมีขาวๆ เนี่ยค่ะ หนองน่าจะกัดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ไปเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มาเรียนเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคบอกด้วยนะคะ ว่าควรจะตัดแบบไหนตัดยังไง มาเรียนเรียนสองวันนะคะ คอร์สละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ขออนุญาตไทยอินนิดนึงนะคะ พี่ตัดแล้วนะครับ เจ็บบอกพี่นะ พี่จะพยายามทำค่อยๆนะครับ นิดนึงนะจ๊ะ ครึ่งทางแล้วเก่งมากเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อ่า ฮึบนิดนึงนะคะ อ่า ทางน้องและคนดูฮึบนิดนึงนะคะ ยกขึ้นแล้วครับ ชึบ เสร็จแล้วครับ อ่ะ หายใจออกได้จ้ะ ทุกคน เสร็จแล้ว เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ เก่งมากๆเลยครับ พี่ไปเลี้ยงหมูกระทะ ไปกินด้วยกันไหม ร้านนี้อร่อยนะ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวพี่ทำความสะอาดล้างแผลให้ ขอบคุณค่ะ